เรามาต่อ EP ที่2ครับ โอ้โหป้าแมวนี่สุดยอดครับ พูดกลับได้อย่างสะใจ ย้ำนะครับเสียงป้าแมวที่มาพูดนี่เป็นเสียงป้าแมวเล่านิทานนะครับนะป้าแมวแกเล่านิทานนะครับนะ ป้าแมวไหนนายพี่ครับคงไม่รู้เนาะ คือวันนี้พี่ครับนะวันนี้นะครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นกระแสดราม่านะครับที่ ป้าแมวออกมา สวนกลับแล้วก็ออกมาแก้ต่าง นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ป้าแมวแกออกมาพูดเนี่ยนะสิ มันเป็นเรื่องจริงคนเราจะเปิดแชทกันมันต้องเปิดทั้งสองฝ่ายอย่าอ่านแค่ ของคนที่พูด มันต้องดูบริบทว่าคุณ พูดอะไรกลับมาก่อน นะครับอ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราไปฟัง EP 2ต่อครับใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะเป็นกำลังใจให้กันวันนี้นะครับ ป้าแมวก็ได้ตอบทุกคำถาม ที่หลายคนสงสัย ให้กับ FC ทั้งสองฝั่งได้เข้าใจกัน นะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะครับมาพร้อมกันอีกรอบนึงนะครับนะ
อยากจะบอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราในช่วงเวลานั้นฉันคิดว่านั่นคือความรักความบริสุทธิ์ใจซื้อของช่วยเหลือ นั่นคือเต็มใจไม่ได้เงินมากมายแต่นั่นคือใจที่ให้ใจคุณ ไว้ใจฉันแม้กระทั่ง
เขาให้ใจคุณแล้วคุณออกมาพูดมา คุณออกมาเปิดอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไงสังคมก็คงจะต้องตัดสินใจกันเองนะครับ
เอายาที่คุณกินมาให้ฉันดูแล้วก็คุยกันปรับทุกข์กันให้กำลังใจกัน ฉันเสียใจนะที่
ถึงกับกินยาเลยนะครับเอายามาให้ดูเลยนะครับ ป้าแมวบอกว่าป้าแมวถึงกับเสียใจนะครับที่ทำอย่างนี้นะครับมันก็น่าเสียใจนะครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย คุณมีปัญหากับน้องชายคุณฉันคนกลางฉันก็ต้องอยู่ฝั่งน้องชายคุณอยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องปกติ
ชัดเจน
พวกเรามีปัญหากับ
ชัดเจน
ยาน คุณก็ทะเลาะกับน้องชายคุณไปคุณใช้วิธีที่ฉันเรียกว่าสกปรกนะ ขู่ว่ามีแชทขู่ว่ามีแชทคุณคงคิดว่าฉันกลัวแต่ไม่แชทตัวจริงฉันมีฉันอ่านทุกตัวอักษรมันไม่ใช่การนินทาใครเลยมีแต่การพาดพิงพูดถึงใช่ในช่วงจังหวะนั้นใครเป็นศัตรูกับคุณใครเป็นศัตรูกับเราใครด่าฉันอยู่ธรรมดาอยู่แล้วเขาเกลียดแต่เขาเกลียดคุณเวลาเขาด่าเขาก็ด่าฉันมันเป็นเรื่องปกติเราก็จะมาคุยกันนี่คนนี้ด่าอย่างนี้นะมันด่าอย่างนี้นะเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องบริบทที่ช่วงนั้นเราไม่ถูกกันผมเข้าใจนะไอ้ลำพังตัวเองผมเข้าใจว่าในช่วงนั้นเราด่าเขา <coughs> เราด่าป้าแมวเราด่าไอ้ไหล มันเป็นบริบทที่ เรื่องเก่าอ่ะมันเป็นเรื่องเก่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเป็นเรื่องใหม่ค่อยว่ากันนะครับเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องโอ้โห
ปกติ ถ้าคนอื่นที่ไม่ด่า คุณด่าฉันด่าแต่เราก็จะไม่มาพูดถึง ในแต่ละเดือนเนี่ยจะพูดถึงคนพวกนี้น้อยมาก ถ้าคนพวกนี้ไม่มีผลกระทบอะไรกับคุณ กับฉันหรือกับแต่ นี่คือในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณ present ออกไปเมื่อวาน เหมือนกับว่า อีแม่นอกไส้ของไอ้แต่ไอ้ไหลวันๆมันนั่งนินทาแต่ชาวบ้าน เอาคนโน้นมาพูดคนนี้ก็โดนคนนี้ก็โดน คุณทำไปเพื่ออะไร ถ้ามันเป็นนั้นแบบนั้นจริง ๆ มันก็ไม่มีประโยชน์
คือโดนอีบานเป่าหู เรื่องคือโดนอีบานเป่าหู ว่าป้าแมวเป็นคนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
เรื่องมันจบไปแล้ว เรื่องมันกี่ปีแล้ว เขามองไปข้างหน้ามองในอนาคต ในคดีจักรวาลกกอกมีกี่คนที่เคยอยู่ด้วยกัน แยกกันมาด่ากัน คนเหล่านั้นมีเหรอไม่นินทา เรียกว่านินทาด้วยซ้ำคุณก็คงเคยมี แต่ฉันกับคุณในความรู้สึกของฉันตรงนั้นคือความรัก นั่นคือความรัก
นั่นคือความรัก
ในชีวิตคนคนหนึ่งนะคุณนะ โอกาสที่เราจะได้ความรักบริสุทธิ์จากใครสักคนหนึ่งจากครอบครัวใครสักครอบครัวมันน้อย ตัวฉันเองโอกาสที่ฉันจะให้ความรักกับใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่ว่าจะให้กันได้ง่าย ๆ แยกจากกันแล้วทำไมถึงไม่เก็บความรู้สึกตรงนั้นไว้ทำไมไม่เก็บความงดงามตรงนั้นไว้ ลูกฉันหมั้นผู้หญิงที่จังหวัดหนึ่ง ฉันหาคนภาคอีสานครอบครัวไหนก็ได้ทำไมจะต้องเชิญคุณทั้งครอบครัว ให้ไปเป็นประธานในพิธี ให้เกียรติครอบครัวคุณ ทั้งๆที่ครอบครัวฉันเป็นคนกรุงเทพลูกชายของฉันในตอนนั้นทำงานอยู่กับผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ไม่ได้อยากจะอวด ไม่ได้อยากจะโม้ แต่นี่คือความรู้สึกจากใจของฉัน ที่ฉันให้คุณ ให้ใจคุณ ครอบครัวฉันให้ใจคุณนะ แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อแยกจากกันแล้วก็แยกจากกัน คุณจะทำอะไรตามสิทธิ์ของคุณทำไปเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันจะใช้สิทธิ์ฉันก็จะใช้สิทธิ์ของฉัน สิ่งที่ฉันอยากจะบอกให้ FC เข้าใจก็คือว่า 10 เดือนที่เราคุยกัน บริบทนั่นคือการปรับทุกข์คุยแบบป้ากับหลาน คุยกันทุกวัน คุยกันแบบภาษาผู้หญิงคุยกันทุกอย่าง เปิดใจกันทุกอย่าง แต่ส่วนมากคุณจะเปิดใจกับฉันนะ ชื่อจริงใครต่อใครหลุดมาเยอะแยะคำอะไรต่อคำอะไร คุณจะจำได้ คุณจะรู้ตัว อย่ามาขู่ฉันอย่ามาขู่คนอย่างฉันจำไว้นะอย่ามาขู่ ถ้าจะเอาแชทออกมาปล่อย ปล่อยไปเลยแชทจริงคุณมีเต็มไหมแต่ฉันมีเต็ม
นี่
สิ่งที่อยากจะบอก FC แม่แมวไม่ใช่คนที่นินทาคน สิ่งที่บุหลันพูดบุหลันโกหกพกลมตลอด บุหลันหาว่าแม่แมวไปนินทาบุหลันกับแอดมินช่อง FC ทนายประชาชนแชทเต็ม32หน้า เดี๋ยวจะให้นาแตเอามาทำคลิป
โอ้โห
แล้วโลกจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่มันโกหก ในเคสนี้ก็เหมือนกันแชทคุณตัดหัว ตัดท้าย ตัดเพื่ออะไร
บรรลัยแล้ว
สิ่งที่คุณอยากจะทำก็คือว่า ฉันนินทาแม้กระทั่งแต่บอกให้ก็ได้ วันนั้นเป็นเคสที่กำลังจะไปคดีของแต่ที่อุบลของทนายโชค คุณขัดแย้งอะไรกับน้องคุณฉันไม่ทราบ คุณก็มาบ่นกับฉันว่า นี่นะนี่นะเขา ฉันแล้วเขาทิ้งหนูแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันก็เลยบอกว่าคุยกันดีๆสิแต่เนี่ยเวลาเขาโมโหเขาจะเป็นแบบนี้เขามีปัญหากับทนายโชคก็เพราะความเมาของเขาเขาจะเป็นอย่างนี้คุณเป็นพี่สาวคุณก็คุยกับเขาดีๆคุณเป็นแม่คุณเป็นพี่สาวเขาคุณตัดหัวคุณตัดท้ายเอาประโยคของคุณมาวางด้วยสิถึงจะได้รู้ว่าในบริบทนั้นเราคุยอะไรกันทำไมถึง
ถูก ถูกมันต้องเอาบริบทที่เราคุยกันนะมาเปิดสิ ใครเป็นคนเริ่มก่อนใครเป็นคนอะไรก่อนใครเป็นคนตั้งคำถามก่อนใครพูดถึงใครในทางนั้นก่อน ตรงนี้ใครสิครับ
ต้องเอ่ยชื่อไอ้หมูอ้วนนาทีเพราะคุณมีปัญหาเรื่องที่ดินไงคุณโดนร้องเรียนที่ดินมันก็มีชื่อนาทีผ่านเข้ามา มีชื่อคุณเหน่งออกมาเพราะตาออกจากบ้านแล้วมันก็ไปเกี่ยวพันกับคุณเหน่ง คุณเหน่งขึ้นศาลใช่ไหมนี่สิ่งที่ฉันพูดคือความจริงความจริงล้วนๆไม่มีแต่งเติมความจริง
อ๋อชุดนั้นพี่เหน่งขึ้นไปอยู่บนศาลด้วยไงก็คือก็คงจะพูดอะไรประมาณนี้แหละ
ที่ฉันเก็บไว้กับตัวก็อยากจะบอกให้ FC นะแต่อยากจะบอกให้ FC เข้าใจไม่ใช่มาแก้ตัวว่าแชทหลุดไม่ใช่ไม่กลัวไม่กลัวตรงนั้นเลยค่ะแต่อยากจะมาบอกว่าบริบทการพูดคุยของเราสองคน10 เดือนคุยเกือบทุกวัน
นี่นะครับคือเรื่องราวที่ป้าแมวเล่านิทานให้เราฟังนะครับสังคมก็คงตาสว่างแล้วนะครับป้าแมวไม่ได้กลัวนะครับนะใครจะเปิดชมแชทแต่จะเปิดเนี่ยก็ขอให้เปิดแบบว่าเอาของคุณมาก่อนเท้ากันเท้าความกันว่าใครเป็นคนเริ่มคุยก่อนเริ่มอะไรก่อนมันเป็นเรื่องปกติช่วงนั้นที่พวกคุณคุยกันเราเข้าใจ แต่การที่คุณเอามาเปิดอย่างเงี้ยนะครับสังคมก็จะมองออกว่าคุณเป็นคนยังไงนะครับเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้นะครับสังคมก็เริ่มตาสว่างกันแล้วนะครับในนิทานเรื่องที่ป้าแมวมาเล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสนุกนะครับ FC ครับงานนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับนะคือเก่าครับพี่น้องคือเก่านะครับเขาไม่ได้กลัวครับนะ